สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Car Garage วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอย และได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Toyota 4Runner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นการกลับมาที่เต็มไปด้วยความดุดันความแข็งแกร่ง และความทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota 4Runner รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ดู บึกบึนและทรงพลังยิ่งขึ้นด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ ที่มีขนาดใหญ่และดีไซน์ทรงเหลี่ยม ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running และดีไซน์เรียวยาวช่วยเพิ่มความหรูหรา และความโฉบเฉี่ยว ตัวถังได้รับการปรับปรุงให้ดูเพรียวขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ เอส ยู วี ขาลุยเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วถูกออกแบบใหม่ ให้ดูสปอร์ตและพร้อมลุยทุกสภาพถนนกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบ ให้มีมิติที่ชัดเจน เพิ่มมุมมองความแข็งแกร่งที่ลงตัวกับสไตล์ออฟโรดเมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่หรูหรา และกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบาย และรองรับสรีระได้ดีแผงคอนโซลกลางมา พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสี่ นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียม ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทางมาตรวัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่แสดงผลชัดเจน และปรับแต่งได้ตามการใช้งานภายในยังมีไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายโทนสีเพิ่มบรรยากาศความหรูหราในเวลากลางคืนเบาะแถว สอง และแถว สาม ถูกออกแบบมาให้กว้างขึ้น เพื่อการเดินทางไกลที่สะดวกสบายพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ที่สามารถพับเบาะเพื่อขยายพื้นที่ได้ ในด้านสมรรถนะ Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สาม ห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ปรับจูนใหม่ เพื่อการขับที่ลื่นไหล และตอบสนองได้อย่างทันใจระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Sport Snow หรือ Off-Road ช่วยให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทางระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดมีความนุ่มนวลมากขึ้น ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ถูกติดตั้งมาอย่างครบครันทั้งระบบช่วยเบรก อัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทาง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน สำหรับราคาของ Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านบาทในไทย และถ้าเป็นรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์และเทคโนโลยีครบครันราคาก็อาจทะลุไปถึงประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์หรือเกือบเกือบ สองจุดสอง ล้านบาท สรุปแล้ว Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก เป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ ทั้งในเรื่องความแข็งแกร่งดีไซน์ ที่ดุดันภายในที่หรูหรา และสมรรถนะที่พร้อมลุยในทุกเส้นทางเหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัย และต้องการรถที่ครบครันทั้งความสะดวกสบาย และความปลอดภัย แล้วทุกคนคิดอย่างไรกับ Toyota 4Runner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ในครั้งต่อไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ